ไม่ได้เจอกันหลายวันหลายท่านบอกคิดถึง WayTnews สำนักข่าวของเราก็คิดถึงท่านเช่นเดียวกัน วันนี้มีความคืบหน้าสถานการณ์ที่กำลังขยายวงกว้าง กับการดิ้นเฮือกสุดท้ายของสหรัฐและเอล รวมถึงจุดยืนของกลุ่มบริกส์จีน รัสเซีย ต่อการปฏิบัติการของเยเมนในทะเลแดง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ รายงานจาก Redaction Africa News เมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมา มีการรายงานว่าแอฟริกาใต้ได้มีการเปิดคดีที่ศาลสูงของสหประชาชาติ ได้มีการกล่าวหาเอล ฐานการล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสในฉนวนกาซาและขอให้ศาลได้มีการสั่งให้เอลนั้นหยุดการโจมตี ซึ่งถือเป็นการท้าทายครั้งแรกที่ศาลโลกเกี่ยวกับการสงครามในครั้งนี้ เอลเองก็ได้ปฏิเสธคำร้องดังกล่าวอย่างรวดเร็ว ด้วยความรังเกียจต่อแอฟริกาใต้ และข้อมูลจาก พี บี เอส News Hour เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาได้มีการรายงานความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าเอลได้มีการปฏิเสธข้อกล่าวหาการล้างเผ่าพันธุ์อ้างว่าป้องกันตนเองถูกต้องตามกฎหมายที่ศาลสูงของสหประชาชาติ ณ กรุงเฮกที่เนเธอร์แลนด์ เอลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อชาวปาเลสได้มีการยืนกรานในศาลสูงสุดของสหประชาชาติว่าสงครามในฉนวนกาซาเป็นการป้องกันประชาชนโดยชอบด้วยกฎหมาย และกล่าวว่ากลุ่มปกป้องดินแดนปาเลสนั้นคือผู้กระทำความผิดฐานล้างเผ่าพันธุ์ฮะ อะไรนะ เอล คุณไปปกป้องตนเองด้วยการดับชีพพลเรือนหลายหมื่น นอกอาณาเขตบ้านตัวเองนะครับ ส่วนกลุ่มฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลส ปกป้องดินแดนบ้านเกิดตนเอง ในพื้นที่อาณาเขตของตนเอง แต่เอลกลับเรียกว่าก่อการร้ายและล้างเผ่าพันธุ์อยากรู้ความจริง ลองไปฟังสักหนึ่งเสียงของชาวโลก ที่มีการแชร์คลิปในโซเชียลกันมาก คลิปนี้ก่อนครับ
We're Israeli, so I can just move to the West Bank and take someone's house <laughs> even though I'm from L A. We're Israeli. The I C C and the U N doesn't apply to us. We're Israeli. So in our military, we take thirst trap videos and selfies standing on someone's grave. We're Israeli. We have healthcare, college, and we get houses bought for us, all thanks to the American taxpayer. But not thank you, you owe it to us. We're Israeli. We can kill with impunity and say that we're just defending ourselves. We're Israeli. We put America to shame with the way that our government lies on T V. We're Israeli, the only democracy in the Middle East, unless you live over the border in Gaza, and then shut up, prisoner.
ถึงอย่างไรก็ตาม เมื่อการพิจารณาคดี สอง วันสิ้นสุดลง โจอี้ โดโนฮิล ประธาน ไอ ซี เจ ได้กล่าวว่าศาลจะตัดสินคำขอใช้มาตรการเร่งด่วนโดยเร็วที่สุด อีกหนึ่งไทม์ไลน์ที่ขาดหายไปก็คือ จากสำนักข่าว อนาดูลู อาจันซี เมื่อวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม เอล ณ เยรูซาเล็ม ฝ่ายปกป้องปาเลสได้มีการโจมตีไปยังเทลอาวิฟในการโจมตี สาม ครั้ง และการโจมตีดังกล่าว ก็เพื่อตอบโต้ปฏิบัติการของเอลต่อพลเรือนชาวปาเลสในกาซาณปัจจุบันนั่นเอง และจากสำนักข่าวอัลยาซีราได้มีรายงานเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ว่าผู้นำฮิสบุลได้กล่าวไว้ว่าไม่มีความรู้สึกกลัว หลังจากมีการโจมตีที่เบรุตโดยเอลฮัสซัน ผู้นำฮิสบุลได้มีการกล่าวระบุว่ากลุ่มที่มีฐานอยู่ในเลบานอนยังมีอีกเยอะ และไม่กลัวการปะทะกับเอลและไม่หยุดแม้ว่า การปะทะจะบานปลายและขยายวงกว้างมากกว่านี้ก็ตาม หลังจากที่สหรัฐและอังกฤษสองประเทศผู้ถูกโดดเดี่ยว แล้วกล่าวอ้างว่าชาติต่างๆนั้นเป็นพันธมิตรของตนเองในการโจมตีเยเมน สิ้นคิดครับ การโจมตีเยเมนเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตา สิ่งที่เป็นสัญญาณสำคัญคือปฏิกิริยาของปูตินผู้นำรัสเซีย และสีจิ้นผิงของประเทศจีนมหาอำนาจ อ้างอิงจากสำนักข่าวรอยเตอร์ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา มีรายงานว่ารัสเซียได้มีการประณามสหรัฐและอังกฤษสำหรับการโจมตีทางการทหารต่อเยเมน ที่กรุงมอสโก และมีการกล่าวว่าการกระทำของสหรัฐและอังกฤษนั้น เป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบ เพราะเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการสร้างความวุ่นวายไปทั่วตะวันออกกลาง สหรัฐและอังกฤษยังทำการโจมตีทั้งทางอากาศและทางทะเลต่อเป้าหมายของกลุ่มกองกำลังในเยเมน โดยอ้างว่าเพื่อตอบโต้การโจมตีเรือในทะเลแดงของเยเมนที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน นับตั้งแต่เริ่มสงครามเอลกับปาเลสในฉนวนกาซา รัสเซีย พันธมิตรอิหร่าน และหุ้นส่วนของชาติมหาอำนาจอาหรับ ได้มีการเรียกร้องให้มีการประชุมเร่งด่วนของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เมื่อวันศุกร์เพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นนี้ นอกจากนั้นรัสเซียและจีนยังแสดงท่าทีที่ชัดเจน ด้วยการงดเว้นจากมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่เรียกร้องให้เยเมนนั้นหยุดการโจมตีการขนส่งทางเรือทันที ซึ่งการกระทำของจีนและรัสเซียถือว่าเป็นการเปิดไฟเขียวของทั้งสองชาติมหาอำนาจในการปฏิบัติการของเยเมนในทะเลแดง มีเป้าหมายเพื่อกดดันให้เอลนั้นหยุดการดับชีพพลเรือนที่กาซานั่นเอง และอิหร่านก็ได้มีปฏิบัติการเพื่อล้างแค้นต่อสหรัฐ โดยมีการอ้างอิงจากสำนักข่าว เอฟ ดี ดี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมารายงานว่าอิหร่านได้มีการยึดเรือบรรทุกน้ำมันเซนต์นิโคลัสใกล้กับท่าเรือโซฮาของโอมาน ซึ่งอิหร่านก็อ้างว่าการกระทำของตนนั้นเป็นการตอบโต้การยึดน้ำมันของอิหร่านที่สหรัฐกระทำอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรของสหรัฐ ซึ่งดำเนินการโดยกลุ่มเซนต์นิโคลัส อิหร่านยังอ้างด้วยว่าเรือเซนต์นิโคลัสนั้นเป็นเรือบรรทุกน้ำมันของสหรัฐ เรือลำดังกล่าวกำลังเดินทางจากท่าเรือบัสราของอิรักไปยังอาลิกาของตุรกี ส่วนเยเมนได้มีการประเคนการโจมตีมากกว่า ยี่สิบหก ครั้ง บนเส้นทางการเดินเรือเชิงพาณิชย์ในทะเลแดง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นการตอบสนองต่อสหรัฐได้มีการเปิดปฏิบัติการ Operation Prosperity Guardian เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม แต่บริษัทขนส่งหลายแห่งก็ยังคงหลีกเลี่ยงทะเลแดงต่อไป นี่คือการยืนยันว่า WayTnews ยังคงติดตามข้อมูลข่าวสาร และนำเสนอความจริงต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือจะดาวน์โหลดเพื่อนำไปเผยแพร่ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆทำได้ครับ เพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ พบข่าวสารความจริงอีกด้านที่นี่ WayTnews ครับ